เชิญครับ ช่วยผมหน่อยครับ <laughs> เห็นน้องๆกลับกันหลายคนแล้วเมื่อกี้ ชวนมาก็ไม่มา โอเคนะครับ มีมาช่วยผมแค่นี้เองนะ <laughs> ก็ ผมหมอสุกิจ อัถโถปกรณ์นะครับในฐานะที่ปรึกษา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอรบกวนน้องๆผู้สื่อข่าวนะครับ เพื่อจะชี้แจงกรณีเนื่องจากมีข่าวจากการโพสต์ใน Facebook ของคุณรสนาโตสิตระกูลนะครับ กล่าวหาและก็เหน็บแนมผมในหลายๆประเด็นนะครับ ขอชี้แจงซ้ำ ที่ว่าซ้ำเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็เคยให้ข่าวออกไปแล้วนะครับ กรณีที่คุณรสนาโตสิตระกูลและคุณบุญยืนสิริธรรมอดีตสวทั้งสองท่านนะครับพร้อมด้วยคณะ ได้มายื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภา เพื่อขอเอกสารของคณะ กรรมาธิการการกฎหมาย สมัยสนช.นะครับ ซึ่งเอกสารนี้ตั้งแต่ปี 2557 ลุล่วงมาแล้วก็ประมาณ 6 ปีนะครับ เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับกรณีของ นายวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับ ขอเรียนว่า ผมจะชี้แจงข้อเท็จจริง โดยไม่ใส่อารมณ์ และอยู่บนพื้นฐาน ของการให้ความเคารพ และให้เกียรติ ในการปฏิบัติงานของผู้อื่นโดยเฉพาะข้าราชการนะครับ ท่านทั้งสองพร้อมด้วยคณะผมหมายถึงอดีตสวนะครับมายื่นหนังสือเมื่อบ่ายวันที่ 31 กรกฎาคมวันศุกร์นะครับ 2563 ตอนแรกเนี่ยท่านก็ขึ้นไปถึง ชั้น 3 ที่หน้าห้องของท่านประธานรัฐสภานะครับ เพื่อจะยื่นหนังสือ ซึ่งปกติผม ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าไม่ผมก็ท่านสมบูรณ์อาจารย์ผ่องศรีคุณแทนคุณทำหน้าที่รับหนังสืออยู่แล้ว วันนั้นบังเอิญผมอยู่ผมก็เลย รับหนังสือจากท่าน ความจริงข้างบนนะฮะตรงชั้น 3ก็รับกันเรียบร้อย มีทีวีไปถ่าย แล้วก็ถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อย แต่ว่าบังเอิญมีทีวีขึ้นไปเพียงช่องเดียวเท่านั้น ซึ่ง ท่านก็อยากจะให้มีหลายๆช่อง ได้ทำข่าวของท่านนะครับ จึงขอให้ผมลงมา ที่ตรงนี้ครับที่จุดแถลงข่าว เพื่อจะยื่นอีกครั้งหนึ่ง ผมเองก็ไม่ขัดข้องครับก็ลงจากชั้น3มารับที่ตรงนี้ครับ แล้วที่ท่านกล่าวหาว่าเราไม่อำนวยความสะดวกให้เนี่ยอย่างนี้ไม่เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้หรอครับอุตส่าห์ลงจากชั้น3มาและก็มารับซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่จุดนี้นะครับ ทีนี้ขอเรียนว่าเมื่อใคร